จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานช่วยเหลือผู้ที่พิการนี้ก็คือความสำคัญยิ่ง เพราะว่าผู้ที่พิการไม่ได้เป็นผู้อยากจะพิการและอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิต และมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งเสริม สนับสนุน ผลักดันให้เกิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิทธิ โอกาสทางด้านการศึกษา กฎหมายทุกฉบับมีเจตนารมณ์ที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก่อให้เกิดนโยบายของหน่วยงาน องค์กร ภาคีเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานหลักได้มอบนโยบาย ผ่านหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนองเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาคนพิการ
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ เป็นหน่วยงานให้บริการด้านการจัดการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือคนพิการระยะแรกเริ่ม ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ติดกับโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล มีเนื้อที่ เก้า ไร่ กระทรวงศึกษาธิการ พิจารณาเห็นสมควร การดำเนินการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางด้านการศึกษา และเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กพิการ เพื่อเข้าเรียนร่วมในโรงเรียนให้มากขึ้นและทั่วถึง ตลอดถึงปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะแนว สถิติข้อมูล ศึกษาวิจัย และบริการวิชาการด้านการศึกษาพิเศษ แก่โรงเรียนศึกษาพิเศษ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาพิเศษ ในเขตการศึกษา สิบ และได้รับอนุมัติให้เปิดทำการ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ให้บริการเตรียมความพร้อมเด็กพิการระยะแรกเริ่ม หรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิต ทั้งการให้บริการภายในศูนย์แบบประจำและไปกลับ ตลอดจนพิการรุนแรงตามบ้าน สามารถเข้าเรียนร่วมในสถานศึกษาปกติได้ ทุกเช้าของวันทำการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ได้จัดเจ้าหน้าที่และครูเวรให้บริการผู้ปกครอง พร้อมทั้งซักประวัติโดยละเอียดเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการช่วยเหลือ และทำการประเมินทักษะพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้พิการ แล้วนำข้อมูลที่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดการศึกษารายบุคคล หรือกระบวนการทำ ไอ อี พี Individualization Education Plan เพื่อกำหนดกรอบและแนวทางการช่วยเหลือ โดยมีสาระสำคัญ ฝึกการสัมผัส การฟัง การใช้เครื่องมือ สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนเตรียมความพร้อมในทางด้านวิชาการ ศูนย์จะมีห้องสาขาต่างๆให้บริการ เช่น สาขาความบกพร่องทางด้านการมองเห็น สองประเภท คือตาบอดและสายตาเลือนราง มีการตรวจวัดการมองเห็น การเรียนรู้ทักษะทางการเคลื่อนไหว อักษรเบรล และอื่นๆ สาขาความบกพร่องทางการได้ยิน และผู้สูญเสียการได้ยินสองประเภท คือหูตึง และหูหนวก การเรียนรู้ภาษามือ การฝึก พูด ออกเสียง รวมทั้งการดูแลเครื่องมือ เครื่องช่วยฟัง และอื่นๆ สาขาการบกพร่องทางสติปัญญา ได้แก่ผู้ที่มีความสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ต่ำกว่าเกณฑ์คนปกติ อย่างน้อยตั้งแต่สองทักษะขึ้นไป หรือมีพัฒนาการด้านต่างๆ ล่าช้ากว่าวัยอันสมควร การปฏิสัมพันธ์ การเข้าร่วมกับผู้อื่นในสังคม ฝึกกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ และอื่นๆ สาขาความบกพร่องทางด้านร่างกาย และการเคลื่อนไหว ได้แก่เด็กผู้ที่มีอวัยวะไม่สมส่วน กระดูก กล้ามเนื้อพิการ รวมทั้งความพิการจากระบบประสาท ทำให้มีความลำบากในการเคลื่อนไหว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ได้ช่วยเหลือโดยใช้กิจกรรมกายภาพบำบัด การประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ทำกายภาพบำบัดคอยช่วยเหลือฟื้นฟูอีกแรง รวมทั้งประสานงานความร่วมมือกับองค์กรต่างประเทศ จัดส่งนักกิจกรรมบำบัดมาร่วมงานให้บริการแก่เด็กพิการ จังหวัดอุบลราชธานี สาขาออทิสติก คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการสื่อสารทางสังคม และมีความสนใจซ้ำซาก มีโลกและจินตนาการเป็นของตนเอง ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ได้ให้ความช่วยเหลือ โดยมีแบบฝึกเพื่อเพิ่มทักษะทางสังคม และการเล่นที่มีความหมาย การสื่อสาร และการเข้าใจความหมาย ตลอดจนการปรับพฤติกรรมและอารมณ์ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ หน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนทุนการศึกษา และบริจาคทรัพย์สิน หรือเข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวันในวันต่างๆ นอกจากนี้ยังจัดครูพี่เลี้ยงลงพื้นที่เพื่อเป็นผู้ประสานงานในแต่ละอำเภอ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ เพื่อให้บริการอย่างครอบคลุม เขตให้บริการในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ สามสิบสาม เทศบาล สองร้อยสิบเก้า ตำบล สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้าน ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก งานห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนออทิสติกระดับรุนแรงที่กำลังศึกษาในโรงเรียน โดยยึดตามหลักสูตรการศึกษาสำหรับบุคคลออทิสติก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปรับใช้มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีครูจำนวน สอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และพี่เลี้ยงเด็กพิการ สอง คน นักเรียนออทิสติกจำนวน สิบห้า คน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินงานโดยศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ หลักการและเหตุผล จากการที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้ป่วยเด็กเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคเลือด หรือโรคมะเร็ง ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เป็นเวลานานหรือต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาเด็กขาดเรียนและขาดสอบ เรียนซ้ำชั้น บางรายต้องลาออกจากโรงเรียนกลางคัน ทำให้เสียโอกาสทางการศึกษา และเด็กเกิดความเบื่อหน่ายท้อถอย กลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหา จึงได้จัดโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังขึ้น ในหอผู้ป่วยเด็ก ห้า ตึก สี่ ชั้น สาม งานกุมารเวชกรรม โดยประสานความร่วมมือมายังศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ ในการจัดรูปแบบการเรียนการสอน หลักสูตรและครูประจำโครงการ โดยเริ่มดำเนินการสอนตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กป่วยในโรงพยาบาลมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง เพื่อให้เด็กป่วยในโรงพยาบาลได้ใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นสื่อในการเรียนรู้ สร้างความเพลิดเพลิน และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กป่วย สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กป่วย ทั้งด้านสุขภาพกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม ช่วยลดปัญหาทางด้านการเรียน สี่ เพื่อประสานงานกับโรงเรียนที่เด็กเจ็บป่วยศึกษาอยู่ ในการช่วยเหลือเด็กเจ็บป่วยที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพและร่างกาย แม้ภาระงานจะหนัก การให้บริการบำบัดฟื้นฟูคนพิการจะเหนื่อยแสนเหนื่อยสักเพียงใด ชาวศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า จะร่วมกันสร้างสถาบันให้มีมาตรฐาน ทันสมัยสู่สากล โดยจะยึดพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงตรัสไว้ว่า ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญของส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และต่างคนต่างก็ได้เกื้อกูลกัน มิมีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง ให้รู้จักนับถือผู้อื่น ใช้ความมีเหตุผลและความร่วมมือกัน ในการบริหารงานทั้งปวง เพื่อจะได้สามารถสร้างความเจริญให้แก่ตนเอง และจรรโลงประเทศชาติ ให้ดำรงมั่นคงตลอดไป